ค่ะสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะคะสำหรับหลักสูตรในปีหน้าที่จะไปเปิดกันสำหรับการศึกษาปี 2559 ที่เราจะเปิดนะคะหลักสูตรหลักๆของเราก็คือจะเป็น ของวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกคือหลักสูตรสาขาวิชาการแพทย์แผนจีน ซึ่งว่าเป็นหลักสูตรในเกี่ยวกับการใช้การภาษาทางเลือกนะคะ แล้วก็อีกหลักสูตรที่หลักๆอีกอันหนึงก็คือจะเป็นเรื่องของศึกษาศาสตร์ของหลักสูตร คณะครุศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะคะ จะเปิดการรับตรงแล้วก็โควต้าเรียนดีนะคะ เริ่มวันที่ 4 มกราคมใน 2559 นะคะ หลักสูตรสาขาวิชาเด่นๆที่เราจะเปิดนะคะ ก็จะมีในส่วนของสาขาการแพทย์แผนจีน หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนะคะ ของคณะศึกษาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นปฐมวัยพละศึกษาเทคโนโลยีการศึกษานะคะ นอกจากนี้เรายังมีสาขาวิชาหลากหลายสาขาวิชาที่ให้น้องๆนะคะ สามารถมาเลือกเรียนกันให้เลือกในสิ่งที่ใช่ของเขา แล้วก็ให้เขาได้เป็นในสิ่งที่เขาชอบค่ะ